พี่เป๊กครับเนี่ยพี่เป๊กคิดดูนะ
ครับครับ
ขนาดชื่อยังคล้ายกันเลย เมื่อกี้ท่านท่านโกศินทร์บอกว่า
ค่ะ
innovation ใช่ไหมนวัตกรรมใช่ไหมของผมก็ชื่อบริษัทเวนิต้า innovation เหมือนกัน
นี่ไงเห็นไหมเออ ชื่อก็มาแล้วนะ
ชื่อก็มาแล้วครับ
วันนี้เขาบอกว่าเนี่ยค่ะผลิตภัณฑ์กัญชาเมื่อสักครู่พี่แอมพูดถึงเรื่องบอกว่ามันช่วยบรรเทาอาการนอนไม่หลับแล้วก็ไมเกรนได้ ทีนี้ถ้าเขาอยากซื้อเอ่อผลิตภัณฑ์กัญชาทางการแพทย์เนี่ย
ปิดไม่ได้ตลอดเลย อีเก่ง
จะซื้อที่ไหนได้คะอาจารย์หรือต้องไปโรงพยาบาลที่อาจารย์ว่าเท่านั้น
ต้องไปโรงพยาบาล
The night is why use close the program
ก็ ผลิตภัณฑ์กัญชาที่เป็นกลุ่มของ medicine ที่เป็น
or Windows กูไม่ได้เปิดอะไรแล้ว
ค่ะ
ที่เป็นไทย traditional medicine ก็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 ตำรับต่างๆเนี่ยก็ต้องมาที่คลินิกหรือโรงพยาบาลที่ที่ได้รับอนุญาตจาก
เนี่ยเหรอ กูปิดหมดแล้ว
จากกระทรวงนะฮะอันนี้ก็คือแต่ว่าก็จะมีคลินิกที่เป็นคลินิกของ
ดึงออก
ของแพทย์แผนแพทย์ปัจจุบันด้วยเช่นกันนะครับ
นิดเดียว
ค่ะ
องค์การเภสัช
ให้ย้ายไฟล์มาใส่
ค่ะ
มันก็สามารถเข้าถึงยาได้ทั้งสองส่วนครับส่วนที่เป็นสารสกัดขององค์การเภสัชนะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นตำรับ
นี่
นะครับแผนไทยของคลินิกได้รับอนุญาตนะครับอันนี้ก็ก็สามารถตอนนี้ตอนนี้การกระจายตัวน่าจะน่าจะน่าจะทั่วประเทศแล้วครับทั่วประเทศแล้ว
ค่ะ ค่ะก็ถือว่าก็ ซื้อได้นะคะแต่ว่าก็คงไม่ได้ไม่ได้อาจจะไม่ได้ง่ายทั่วไป
ครับ ไปต้องต้องไปไม่ไม่ไม่ยังยังยังไม่ถึงกับขั้นที่เราเราไปวางขายบนบนร้านขายยา
ค่ะต้องไปต้องไปพบแพทย์ก่อน
ต้องไปตรวจต้องไปตรวจนะครับต้องไปตรวจแล้วก็ไปรับยาจากคลินิก
ตรวจ ค่ะ ไม่เหมือนฟ้าทลายโจรนะคะซื้อกินเองได้แล้วกัญชายังไม่ถึงขั้นนั้นแต่ประโยชน์สูง
ไม่ครับ ก็ต้องรออนาคตอนาคตอันใกล้ฮะอนาคตอันใกล้
ค่ะประโยชน์สูงแต่อย่างที่พี่แอมพูดเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากนั่นก็คือว่าเขามีประโยชน์สูงก็จริงแต่ความสามารถในการดูดซับสารพิษจากในดินเนี่ยสูงมากเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่
ใช่
เราเปลี่ยนพี
คิดว่าอยากจะปลูกเช่นเหมือนอย่างที่บุรีรัมย์ปลูกหก
ดี เอฟ เป็น PowerPoint ได้ไหม
ไม่ได้
ต้นอะไรกันเนี่ย ควรจะต้องไปศึกษาวิธีการปลูกแล้วก็ต้องรู้ว่าต้องปรุงดินในลักษณะแบบไหนน้ำที่จะใช้ในการรด
มันมีสไลด์ผมเขียนทำเป็นพี ดี เอฟ
เป็น พี ดี เอฟก็เปิด
จะต้องเป็นอย่างไรที่มันจะได้
พี ดี เอฟ ไปสิ
มันเปิดไม่ได้ซูมมันไม่เป็น
ปราศจากโลหะหนักเพราะเมื่อเอา เอาใบเอารากเอาอะไรต่างๆมาใช้แล้วเนี่ย
PowerPoint
เปิดได้
เออ
ด้านลำต้นไปเนี่ย
ดิ พี ดีเอฟอ่ะครูยังเปิดใบงานให้เด็กดูได้เลย
จะได้ไม่มีสารพิษที่ตกค้างอยู่นะคะประเภทกลุ่มที่เป็นโลหะหนักซึ่งจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพ
พี ดี เอฟอ่ะ
จริงๆแล้ว
เออ
อ่ะ
จริงๆแล้วขอนำเรียน
ค่ะ
เขายังเปิดใบงานให้เด็กดูได้เลย
ข้อมูลเพิ่มเติมถ้าเข้าสู่ระบบอุตสาหกรรมจริงๆแล้วมาตรฐานของเขา
อาจารย์เปิดแล้วมันไม่ได้ตอน share screen น่ะ
เราควบคุมตามกระบวนการ
พอ share screen มันแชร์ไม่ได้
นะครับเราตรวจวัตถุดิบทุกอย่าง
ไม่รู้มันทำไมแชร์ไม่ได้
นะครับที่มาปลูกน้ำดินต่างๆนะครับ
ค่ะ
ปกติมันต้องแชร์ได้
ระบบสิ่งแวดล้อมไม่มีการปนเปื้อน หลังจากเราปลูกเสร็จเราได้เราได้วัตถุดิบกัญชามาเราต้องส่งตรวจอีกนะครับ
แต่ถ้าเป็นรูปอยู่ในไลน์เนี่ยมัน
ใช่
มันโชว์
ค่ะ
เราต้องส่งตรวจนะครับว่าล็อตนั้นไม่มีสารตกค้างนะครับอันนี้คือ
ได้
อืม
ข้อกฎหมายเลยนะครับ
ค่ะซึ่งนั่นหมายความว่ามันเลยทำให้ตัวของตัวที่เป็นสารสกัดจากกัญชามันเลยต้องแพงเพราะมันมีขั้นตอนในการต้องพิสูจน์ต้องจัดการต้องตรวจสอบถึงได้บอกบอกว่าวิสาหกิจชุมชนแค่หนึ่งอันเนี่ยยังยังไม่คุ้มที่จะตรวจสอบเลยอาจารย์ถึงบอกว่าต้องมารวมกันมาพูกันให้มันกลายเป็นวิสาหกิจชุมชนที่เป็นขนาดใหญ่แล้วเราก็จะได้มีแปลงที่สามารถที่จะ ทดสอบได้นะคะส่งตรวจสอบได้
คือตอนคือคือคือใช่ครับคุณเป๊กกี้แต่ว่าแต่ว่าโอเคผมก็ผมก็พูดพูดเผื่อวิสาหกิจชุมชนที่เขาที่เขาขออนุญาตปลูกไปแล้ว
เดี๋ยวเราไปเอากุ้งดีกว่า
ตรงนี้เขาสามารถที่จะองค์ความรู้
ค่ะ
ตัวต้นทางการเตรียมที่ถูกกฎหมายที่ที่ที่ปลอดสาร
บ้านเลยน้องส่งของมาห้าโมงครึ่ง
ไอ้มันห้าโมงแล้ว
พิษตรงนี้ได้ แล้วเขาก็สามารถ
ค่ะ
เดี๋ยวมันก็มา
ที่จะ เอามาแปรรูปเป็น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 ยารักษาในในชุมชนในตำบลได้
ให้เป็นเปลี่ยนรับก็ได้
แต่ถ้าเมื่อไหร่วิสาหกิจชุมชนนั้นน่ะอยากจะขายเข้าสู่อุตสาหกรรม
ได้ ค่ะ
เพราะฉะนั้นโรงงาน จี เอ็ม พี จะต้องตรวจก่อนที่คุณจะเข้าโรงงาน ถ้าคุณไม่ได้รับ
ค่ะ
certificate การตรวจรับรองจากการตรวจ โรงงาน จี เอ็ม พี ก็ไม่สามารถรับวัตถุดิบ
ก็จะไม่ซื้อ
เข้ามาได้นะครับ แต่ว่าถามว่าเขาปลูกแบบนี้เขาควบคุมแบบนี้
ค่ะ
เขาจำหน่ายได้ใน
ส่งซอยนี่อยู่นะเมื่อวานเก่ง
ในส่วนของ ตลาดนัดชุมชนในส่วนของท้องถิ่น
โทรหาครูให้ชาติที่แล้วละ
ในส่วนของที่ไม่ใช่เป็น medical grade ได้ไหมได้
ค่ะ
ครับอันนี้เดี๋ยวจะเป็นการว่าว่าไปไป
ได้ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวจะไปไปจำกัดสิทธิ์เขาซะ
อะไรแม่ส่ง
ใช่ใช่
นะ
เอ้ย
ครับ
คะแต่เพียงแต่ว่าถ้าคิดว่าจะไปให้มันสุดทางไปให้มันแบบมาตรฐานสูงก็ไป
ของอะไรหมายถึงแฟดหรือว่า แฟดหรืออะไรมา อะไรมาส่ง
เคอรี่
ทำความเข้าใจเรื่องของการปรุงดินปลูกเพราะแม้แต่ปลูกผักอะค่ะถ้าเราไม่ปรุงดินผลผลิตที่เราได้ก็ยังจะสู้คนที่ปรุงดินเป็นไม่ได้อยู่ดีใช่ไหมคะดังนั้นอ่ะตอนนี้ขออนุญาตแวบเข้าโฆษณาก่อนอ่ะของพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่ามันมันเป็นยังไงวันนี้คนที่ตอบคำถามก็เดี๋ยวจะมีมีเอ่อสิบรางวัลนะคะสำหรับในตัวของกาแฟตัวนี้นะคะ ซี บี ดี Coffee เนี่ยค่ะเชิญค่ะพี่ก๊อฟเล่าให้ฟังค่ะ
ครับก็ขออนุญาตเรียนแจ้งเรียนแจ้งตามตรงเลยนะครับ
วันนี้พี่ไก่โทรมายังแม่
ก็คือตัวผลิตภัณฑ์เนี้ยเอ่อพี่
มาเดี๋ยวออกมา
มาเหรอ
พี่เป๊กกี้เห็นด้านหลังไหมครับ จะเป็นของทางธนัทเฮิร์บธนัทเฮิร์บใช่ไหมครับพี่
เห็นค่ะ ค่ะ
ครับผมครับก็เอ่อในส่วนของ
โดนอยู่บ้านโดนยุงกัดพุนไปหมดเลย
อ่า
หืม
ประโยชน์ของสารซีบีดีนะครับ
อยู่บ้านโดนยุงกัดพุนไปหมดเลย
<laughs> ก็จะมีส่วนสมองนะครับเช่นเอ่อลดวิตกกังวลซึมเศร้าประมาณนี้นะครับ
นั่งกินข้าวโอ้โห ยุงฝูง
กล้ามเนื้อก็จะลดอัสมาลดอาการบรรเทาปวดกระดูกก็จะ
ว่าโอนตังค์ให้ไหม
สมานกระดูกแตกหักประมาณนี้ครับพี่เป๊กกี้
โอ้นี่หักอยู่เนี่ยหักอยู่พอดีเลยค่ะ
เท่าไหร่
ร้อย
<laughs> ครับพี่เป๊กกี้
เดี๋ยวลองเลยเดี๋ยวลองค่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็นของพี่
ค่า ครีมกันแดด
แม่โอนพร้อมเพย์
แอ มค่ะตัวนี้ค่ะ
ค่ะค่ะตัวนี้เป็นชานะคะทำให้หลับสบายค่ะตัวนี้ก็
ศูนย์หกสอง
ค่ะ
จะทานให้ทานก่อนนอนนะคะก็จะหลับสบายเราเราใส่ปริมาณที่มากพอที่จะทำให้คุณหลับอย่างสบายได้จริงๆเรามีเรามีผสมว่าใส่มากใส่น้อยแล้วเป็นตอนนี้เป็น
ค่ะ
แล้วจ้างไปทำอะไร
ปริมาณที่คิดว่า
ไปเลือกกุ้งเหรอ
ตื่นมาสดชื่น
อันนี้คือพร้อมพร้อมชงถูกไหม
สัมผัสได้
ไปรับพี่แววมาด้วยนะ
คะจะเป็นถุงใช่ไหมคะ
พร้อมชงใช่ค่ะ
ยังไม่ ยังไม่ได้แกะออกมาข้างในก็จะเป็นเหมือนถุงชา
รับป้าแววมา
เป็นเป็น
พร้อม
ด้วยนะ
tea bag
ชง
แต่ป้าแววไม่มาหรอ
ใช่ใช่
อ่าแล้วก็ใช้ได้สามครั้งสาม
มาเรากูจะที่หาขาว
ศูนย์หกสอง
น้ำ
เอออันนี้อันนี้จะเป็นแบบ
สามเก้าแปด
สามเก้า
เหมือนกับ
ครั้งเดียว
แปด
สี่หกหกสี่
อ่ะครั้งเดียวแต่ก็เติม
หนึ่ง
แต่ว่า
น้ำร้อนได้
ครั้ง
ลาซีเรีย
นิดหน่อยใช่เหมือนกับที่ขายตามเอ่อ
ค่ะ
มาขาวที่หา
ซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปอะค่ะเป็นเป็น tea bag
โอเคก็คือประมาณหนึ่งหนึ่ง
ค่ะ
tea bag ต่อหนึ่งแก้ว
อ่ะใช
ประมาณหนึ่ง่ อ่าโอเคอันนี้ก็มีสิบท่านที่จะได้รับไปในวันนี้นะคะคำถามก็มีความคึกคักอ่าเรามาถึงในช่วงสุดท้ายนะคะเหลือเวลาอีกประมาณเจ็ดนาทีอ่ มีคนถามมาอีกบอกว่าเอาแล้วที่โชว์โชว์อยู่เนี่ยถ้าอยากกินบ้างซื้อได้ที่ไหนโอเค อ่ะโปรโมทหน่อย ซี บี ดี Coffee อันนี้นะคะของพี่ก๊อฟของเรานะคะก็จดเบอร์เลยค่ะศูนย์เก้าหนึ่งพี่กี้พิมพ์เข้าไปในในในคอมเมนต์ก็ได้นะคะศูนย์เก้าหนึ่ง หนึ่งสองศูนย์ เก้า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 ค่ะศูนย์เก้าหนึ่งนะคะ หนึ่งสองศูนย์ เก้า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 อันนี้สำหรับตัวของกาแฟและถ้าหากว่าใครสนใจชาอันนี้นะคะก็สามารถติดต่อพี่แอมได้โดยตรงนะคะจริงๆถ้าเราเป็น The Master ด้วยกันมันจะมีห้องรวมอยู่แล้ว
ไปหนูอ่านฉันเข้าไว้ก่อน
นะคะก็สามารถไปสั่งผ่านห้องรวมก็ได้แต่ถ้าอยากจะโทร direct เผื่ออยากจะถามอะไรเพิ่มเติมศูนย์แปดเก้า
มืดอยู่ดีอ่ะไม่ต้องรีบ
พี่กลับมาแล้ว
ค่ะหนึ่งศูนย์เก้า แปดสองหกสอง
ตามสบาย
ศูนย์แปดเก้า หนึ่งศูนย์เก้าแปดสองหกสอง
พี่กลับมาแล้วตามสบาย
ถ้าท่องไม่ได้จำไม่ได้ไม่ทันถามกี้ค่ะทุกอย่างกี้รู้กี้เห็นนะคะทุกคนสามารถที่จะถามได้วันนี้อาจารย์คะในช่วงท้ายอาจารย์มีอะไรอยากที่จะ
ป่านนี้กลับแล้วมั้ง เสียไม่ยะ พี่สาว ไม่ก็ญาติกันอ่ะไม่แท้หนูคนโต
เสริมเพิ่มเติมอีกไหมคะก่อนที่เราจะประชาสัมพันธ์เอ่อ The Master รอบหน้าค่ะ
ถึงก็คนละแม่ก็
ครับ
นั่นแหละมีน้องคนนึง
ก็ก็ต้องขอบคุณนะครับทุกภาคส่วนนะครับที่ขับเคลื่อนกันมาถึงถึงวันนี้ผมก็นำเรียนด้วยความจริงใจนะครับว่า ว่าทุกคนที่ที่เข้ามาร่วมกับมหาวิทยาลัยผมต้องขอบคุณนะครับแล้วก็แล้วก็เราเองเรายังต้องการที่จะให้ทุกคนเปิดโอกาสให้ทุกคนมาเชื่อมงานกับทางมหาวิทยาลัยนะครับโดยที่มหาวิทยาลัยจะบูรณาการให้ดีที่สุดนะครับเพื่อไม่ให้เกิดคอนฟ
ช่วงนี้ไปบ้านพ่อไม่ได้พ่อไม่อยู่ต้องไปสามโลก
lict เพื่อไม่ให้เกิด แต่จริงๆผมผมเรียนอย่างนี้ว่าในมุมมองเราก็คงต้องมองให้มันครบครบมิติครบด้าน
ค่ะ
นะครับแล้วก็สามารถที่จะช่วยกันผลักดันให้มันเป็นมาตรฐานของประเทศร่วมกัน นะครับไม่ว่าจะเป็นวิสาหกิจชุมชนไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรนะครับก็ก็จะมีสิทธิเท่าที่เขาทำได้ที่เราที่เราจะไปช่วยเขาได้ นะมหาลัยจะเป็นตัวกลางให้ดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นเอกชนที่ต้องการที่จะเดินที่จะขับเคลื่อนตอนนี้
ทำให้สวยตลอดเลยอะ
นะครับผมผมจริงๆผมขอบคุณทุกคนที่เดินขับผ่านเข้ามาในชีวิตของมหาวิทยาลัยที่มาทำเรื่องนี้ด้วยความจริงใจครับและผมพร้อมที่จะนะครับ
สวยมาเพื่อเป็นอะไรแบบนี้
พาทุกคนเดินไปแล้วก็ดูแลทุกคนให้ดีที่สุดนะครับตรงนี้ขอภาวนาตัวไว้เลยนะครับว่าว่าว่าทำให้ดีที่สุด
แอลถูกรางวัลที่สี่สี่ใบ
ใคร
กับทุกๆคนทุกๆฝ่าย
ไอแอล
อันนี้คือสิ่งที่
นึกว่าแม่
ผมตั้งปณิธานเอาไว้นะครับนะครับก็หวังว่าเราจะเป็น
ค่ะ
มหาวิทยาลัยที่จะยกระดับเศรษฐกิจของ
อุ้ย
นะครับคนภาคอีสาน นะครับด้วยเส้นทางระเบียงเศรษฐกิจ
จะไปแล้วต้องถ่ายไปก่อน
กัญชา
ค่ะ
อ้าว
นะครับกัญชงและก็สมุนไพรครับผมขอบคุณครับ
แล้วเสียงไม่เข้าอ่ะ แล้วเสียงหนูไม่เข้าอ่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากเลยทีเดียวค่ะจริงๆวันนี้เราคุยกันเรื่องนี้ก็เป็นหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเราคุยกันเรื่องที่เกี่ยวกับการลงทุนในคริปโตเคอเรนซีก็ถือว่ามันเป็นเรื่องที่แบบโอ้โหมันดูเหมือนจะไกลตัวแต่มันก็ใกล้เข้ามากัญชาดูเหมือนไกลแต่ก็ใกล้เดินไปไหนเดี๋ยวนี้ก็เห็นสัญลักษณ์ของใบกัญชาอยู่ทั่วไปหมดนะคะรวมถึงนะคะใน คราวหน้านะคะ วันที่ สามสิบ นะคะ ก็จะเป็น episode ต่อไปเนี่ย จะเป็น The Health Talk นะคะ Have You Listen เพราะว่าเราคือเพื่อนคุณ คราวหน้าน่าสนใจมาก เพราะว่าเราจะได้พบกับ ดีเจพี่อ้อย ณภาพร ไตรวิทย์วารีกุลนะคะ แล้วก็พี่เก๋ชลดาเมฆลาตรีจาก The Master สอง กลุ่มพอเพียง แล้วก็ยังจะมีคุณหมอนะคะ จากโรงพยาบาลนวเวช เพราะว่าเราจะมาร่วมกันส่งพลังบวกเพื่อพี่ๆเพื่อนๆผ่านวิกฤตไปด้วยกันกับ The Master Life ในคราวหน้า สามสิบ กรกฎาคม บ่ายสามโมงครึ่งแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ ต้องขออนุญาตกราบขอบพระคุณนะคะ ท่านรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์โฆสิตศรีภูธรเป็นอย่างสูงนะคะขอบพระคุณมากๆนะ
ครับสวัสดีครับขอบพระคุณครับ
คะ รวมถึงพี่กอล์ฟแล้วก็พี่แอมมากๆเลยนะคะ
ครับ
ที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับพวกเรานะคะ แล้วก็ ถ้าเมื่อไหร่ได้อย.นะคะ ฮัลโหลเลยนะคะ เพราะว่าพี่มีรายการโทรทัศน์ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ เก้า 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 นะคะ เอ่อ ช้อปปิ้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วเราจะมีวันที่เป็น ที่เรามักจะจัดอีเวนต์นะคะ เราเรียกมันว่า Thai Heritage เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็น เอ่อ กัญชาจะเป็นสมุนไพรหรือ หรือแม้กระทั่งผลิตภัณฑ์ที่มันเกิดจากเส้นใยอย่างเช่นกัญชงหรืออะไร อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นงานโอท็อปอะค่ะ เราก็จะเปิดพื้นที่สถานีโทรทัศน์ทาง เอ่อ ที่ขายของของเราเนี่ยให้กับกลุ่ม เอส เอ็ม อี แล้วก็ โอท็อป รวมถึงวิสาหกิจชุมชนอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะมาโคกันร่วมกันได้ในโอกาสต่อๆไปนะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากๆ และถ้าหากว่าใครสนใจนะคะ ก็ฝากด้วยค่ะ เผื่อใครสนใจอยากจะ เอ่อ มา เรียนในหลักสูตร The Master กับเรานะคะ ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอแซบไทยแลนด์ ดอท คอม ไอ เอส เอ บี ไทยแลนด์ ดอท คอม นะคะ แล้วก็ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่พี่หมูนะคะ ศูนย์ แปด ห้า สี่ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ สาม หรือน้องกี้ของเรานะคะ ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง สาม สองศูนย์ ศูนย์ ได้เลยนะคะ วันนี้ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะ พบกัน สามสิบ ค่ะ
ครับผมครับขอบคุณครับ
ค่ะ
เว้นระยะห่างอาจฝืนก็ต้องยอมสักครั้ง แม้ไม่ได้ใกล้กัน แม้จะจับมือไม่ง่ายได้ ทนไว้ก่อน โลกยังคงมีหวังแค่เราต้องยอมห่างเหิน แต่ขอแค่เธอยังยิ้ม แและยังคงคิดถึงกัน จากตรงนั้น แค่อยู่ที่บ้านกันก่อนให้วันเลวร้ายเลยผ่านรอก่อนรอวันพบกัน โลกข้างนอกยังเสี่ยงส่งใจไปกอดระยะไกล และไม่นานจะได้พบกัน
หนูจะอยู่บ้านไม่ให้ตัวเองออกไปได้รับเชื้อแล้วก็ไปแพร่เชื้อให้กับคนอื่น จะดูแลรักษาร่างกายและความสะอาดของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ
ส่งใจไปกอดกอดกอดนะคะ
รู้ว่าเหนื่อยกันมาก ๆ เป็นกำลังใจให้นะคะ
เหมือนกับทุกๆคน อดทนเอาไว้ไม่นานเท่าไหร ที่เราต้องห่างกัน เพื่อไม่ให้เลวร้ายไป มากกว่านี้ แค่อยู่ที่บ้านกันก่อนให้วันเลวร้ายเลยผ่านรอก่อนรอวันพบกัน โลกข้างนอกยังเสี่ยงส่งใจไปกอดระยะไกล ฉันและเธอจะไม่เสียใจ
คุณหมอสู้ๆนะครับ สู้ๆครับ
สู้ๆครับ
สู้ๆค่ะ love love นะคะ
แค่อยู่ที่บ้านกันก่อนให้วันเลวร้ายเลยผ่านรอก่อนรอวันพบกัน โลกข้างนอกยังเสี่ยงส่งใจไปกอดระยะไกล และไม่นานจะได้พบแค่อยู่ที่บ้านกันก่อนให้วันเลวร้ายเลยผ่านรอก่อนรอวันพบกัน โลกข้างนอกยังเสี่ยงส่งใจไปกอดระยะไกล ฉันและเธอจะไม่เสียใจ ถึงเวลาเราค่อยพบกัน เราค่อยพบกัน แค่อยู่ที่บ้านกันก่อนให้วันร้ายๆเลยผ่านรอก่อนรอวันพบกัน โลกข้างนอกยังเสี่ยงส่งใจไปกอดระยะไกล และเธอจะไม่เสียใจ ถึงเวลาเราค่อยพบกัน เราค่อยพบกัน